มันไม่ใช่เทวดาอย่างนั้น เทวดาก็เหมือนอย่างที่ว่า อย่างที่โยม แม่ท่านอาจารย์ชอบ เจอก็นั่นแหละเทวดา สวยงามมากว่างั้นแล้วยังใส่กระโปรงด้วยว่า งามแล้วลงแล้วยังมีกระโปรงหัวสวยงาม ก็ตื่นเต้นที่คนเราต้องเกิดมาไม่เคยเห็นกันนั่นแหละ มันจะวิ่งเลย ความงามนั่นแหละ เป็น คนมีศีลมีทาน ศีลประกอบด้วย รักษาความสัตย์ มีความสัตย์อย่าล้อแหละ คนล้อแหละไม่ดี รูปร่างกลางตัวก็ ไม่สวยงาม คนมีสัตย์มีศีลมีทาน ทั้งสวยงามด้วย ทั้งเป็น ผู้มีอำนาจวาสนาน่าเกรงขามด้วย สมบัติสินคลังบริวารก็มีมาก คนที่ชอบจะโกรธ ชอบโกรธ หน้าดำอยู่ตลอดไม่ดำออกเปลี่ยนจากดำเป็นหน้าแดง ตาก็ตาแดงเหมือนพริก สุกนี่มันก็มาตีก็ผ่าปากโอ้ ไม่สวยท่านแสดงไว้ตามพระสูตรต่างๆมี ถ้าต้องการอยากเป็นคนสวยงามทำยังไงไงท่านก็บอก สอนว่าอย่าเป็นคนชอบโกรธ ชอบโกรธชอบบ่น ชอบยุแย่นั่นนี้ สังขารร่างกายก็ไม่ค่อยวิกลวิการ ถ้าชอบยุชอบแย่นั่นคนนั้นไปไหน แม้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ ไม่ดี ร่างกายมักจะวิการตรงนั้นวิการตรงนี้เหมือนกับว่ามันแตกตรงนั้นร้าวตรงนี้อยู่นั่นแหละมันบอกในร่างกาย ผิวพรรณนะก็ไม่สดใส คนที่มีความสัตย์ความจริง เก็บความรู้สึกไว้เรียกว่าความอดทนนั่นเอง ไม่ค่อยจะเปาะเปาะแปะแปะพูดอย่างง่ายๆอะไรๆว่าสิ่งที่มากคำพูดลมปากออกแล้วมันเป็นพิษ ถ้าอยู่เจ็บอยู่กับเจ้าของก็ไม่เป็น ให้รักษาอย่างนั้น แล้วก็มีสัตย์มีสำคัญมาก มีสัตย์มีศีล ไม่พูดโกหกเลาะแหละ ไม่ใช่เป็นคนเลาะแหละ เรื่องทานเป็นพื้น เป็นทานไปไหนต้องอาศัยทานไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนรูปขี้ริ้วขี้เหร่คนรูปสวยรูปงาม วัตถุเครื่องอาศัย สมบัตินั่นเป็นของสำคัญต้อง มีด้วยกันคนจนก็กินกับพระพุทธศาสนาของเรา คนจนคนมีก็กินคนรูป ร่างขี้ริ้วขี้เหร่อะไรก็กินคนสวยงามก็กินนี่ถึงว่าการให้ทานนี่ เป็นสิ่งที่สนับสนุนไปที่ไหนไม่อดอยากขาดแคลน แต่คนที่มีทีเหนียวแล้วไปไหนมักจะขาดจะแคลนนะ แม้จะมาบวชเป็นพระยังไม่เหมือนกันจะว่าไง มันมีนิทานที่เคยเล่าให้ฟัง โผเขยังไงไม่ทราบแล้วมาเกิดเป็นพระ มาเกิดเป็น คนเราแล้วก็เลยบวชเป็นพระ พระองค์นั้นไปบิณฑบาตที่ไหน เป็นพระนะไปบิณฑบาตที่ไหนไม่ เขาใส่บาตรมาบนโรงบาลาน ไม่ได้เพราะอิ่มท้องสักที นี่เพราะความตระหนี่ถี่เหนียวความเห็นแก่ตัว ความเอารัดเอาเปรียบ มันบวกกันหมดเลย พระที่ไปพักวันไหนก็เป็นอย่างนั้นจนกระทั่งเด่น เรื่องความอดอยากของท่าน ให้หัวหน้าท่านให้ออกข้างหน้า หัวหน้าวัดไปบิณฑบาตเขาได้ใส่เขาก็ไม่เห็นเสียก็มาใส่นี่เสีย ถ้าอยู่ตรงกลางก็อีกเหมือนกันถ้าอยู่สุดท้ายก็ยิ่งง่ายนิดเดียว อาหารหมดแล้วใส่ไม่ถึง ที่หน้านี่นะมันน่าจะพบจะเห็นจะใส่ก่อนไม่นะมันโด่งดังไม่เห็นนะ นี่แปลกนะ ทีนี้ก็เมื่อมันโด่งดัง ไปมากไปมากก็พระสารีบุตรโมคคัลลาก็มาตั้งมาเยี่ยมเลย มาถามเหตุถามผลว่าไหนได้ทราบว่าท่านบิณฑบาต มาฉันไม่เคยอิ่มสักมื้อเดียวใช่ไหมว่าใช่เหรอเพราะอะไร ไม่มีใครใส่บาตรหรือ มีมันว่างั้นนะถ้าญาติโยมเขาไม่ใส่ไม่ได้ใส่พระในวัดท่านก็ใส่ให้แต่เวลาฉันไปฉันไปค่อยหมดไปไม่ทราบหมดไปไหนไม่เห็น แล้วยังไม่อิ่มหมดแล้วว่างั้น พอทราบงั้นท่านก็พระสารีบุตรท่านก็ใส่บาตรให้เองเลย วันนี้ผมจะใส่บาตรให้ เอาของใส่บาตรเต็มบาตรเลย อันนี้ฉันจะหันก็พระสารีบุตรต้องจับขอบปากบาตรเอาไว้ ถ้าปล่อยปากบาตรแล้วเพราะอำนาจของท่าน ถ้าปล่อยปากบาตรแล้วก็จะหมดหมดหมดไปนะจะไม่อิ่มเลยจับขอบปากบาตรเอาฉันให้อิ่มวันนี้แล้วก็ฉันก็ฟาดให้เต็มอิ่มอิ่มแล้วตายเลย อิ่มวันนั้นเราก็เลยตายวันนั้นนั่นพวกอาศัยวาสนาคนอื่นใช่ไหมไม่ใช่วาสนาตัวเอง เพราะอิ่มก็เลยตายไปเลยวันนั้น นี่ท่านแสดงถึงเรื่องความตระหนี่ถี่เหนียวแล้วลงมาแล้วความเอารัดเอาเปรียบคนอื่น พอรีดรีดพอไถไถพอได้วิธีไหนเอาคนประเภทนี้ไปไหนไม่อิ่มท้อง ไปไหนอดอยากขาดแคลน เจ้าของก็จะมาภูมิใจตั้งแต่สมบัติที่ได้มานะว่าเป็นของตัวของตัวหาทราบไม่ว่าของเหล่านี้ได้มาด้วยความไม่สุจริตคือความทุจริตซึ่งมันเป็นของเขาอยู่โดยหลักธรรมชาติไม่ใช่ของเรา และนอกจากนั้นแล้วมันไม่เป็นแค่ของเราแล้วยังมาเป็นบาปเป็นกรรมต่อเราอีกสองชั้นสามชั้น เจ้าของยังภูมิใจว่าได้ทรัพย์สินเงินทองมาด้วยวิธีการใดๆก็ตามซึ่งเป็นทางทุจริต ยังภูมิใจโออาว่าเจ้าของนี่มั่งมีสีสุข เนี่ยแล้วตื่นเงาเจ้าของตื่นลมแล้วก็ตื่นบาปเจ้าของอยู่ในนั้นบาปแล้วเข้าใจว่าเป็นความดีเจ้าของ นี่แหละเรื่องของกิเลสตัณหามันครอบหัวใจสัตว์โลก พอเวลาตายแล้วก็สมบัติเงินทองมันก็ยังว่าง เพราะของมันไม่ได้มาด้วยทุจริตแล้ว ยังไงมันก็ไม่เป็นมงคล ไปติดอยู่กับคนใดมันก็ไม่เป็นมงคลนั่น มันค่อยหายไปหายไปหามัน มันหากมีที่จะจ่ายให้เป็นความเสียหายชิบหายไปเรื่อยๆไม่ เกิดคุณประโยชน์ตอบแทนเลย เพราะของนั้นเป็นของทุจริต เจ้าของเองผู้ที่หามาเบื้องต้นนั้นก็ภูมิใจว่ามั่งมีสีสุขแล้วก็ได้ของมา ด้วยความมากมือแล้วเข้าใจว่าเป็นของเจ้าของหาทราบไหมว่ามันเป็นของคนอื่นโดยหลักธรรมชาติ ถ้าว่าเป็นของเจ้าของเพียงเสกสรรปั้นยอในหัวใจเจ้าของเฉย เวลาตายแล้วก็ของอันนั้นแหละมันกลับมาเป็นภัยกับเจ้าของ ไปที่ไหนก็อดอยากขาดแคลนไม่อิ่มละหาอยู่หากินไม่พอปากพอท้องอดอยาก เพราะโทษอันนั้นแหละ ไปที่ไหนก็มีแต่คนคดคนโกง คนรีดคนไถอยู่นั่นแหละคนคนนั้น เจ้าของ ก็ไม่รู้ว่ากรรมเจ้าของทำมาไงทำมาตั้งแต่โน้นแต่ก่อนเจ้าของทำไม่ได้แต่ผลมันไม่ได้ลืมสิผล นั้นเป็นธรรมเรียกว่ายุติธรรม ท่านจึงไม่ให้คดให้โกง ของใครก็ตามถ้าไม่ใช่ของเราแล้วอย่าแตะอย่าต้อง เอามาแล้วก็เป็นภัย ถึงเราจะภูมิใจว่าเป็นของเราเพียงไรก็ตาม มันก็ไม่พ้นความเป็นภัยในหลักธรรมชาติ พระพุทธเจ้าสอนธรรมท่านสอนในหลักธรรมชาติท่านไม่สอนด้วยความเสกสรรปั้นยอกัน ที่กิเลสมันหลอกลวงเราเสกขึ้นอย่างนั้นเสกกันว่านั่นดีอันนี้ดีเช่นอย่างฉกลักเข้ามาได้เงินหมื่นเงินแสนเป็นล้านว่าเป็นของดีเสีย ทั้งความจริงแล้วนั่นคือฟืนคือไฟพระพุทธเจ้าทรงทราบ พิษของมันแต่พวกนี้เห็นมันแต่ตัวของมันไม่เห็นพิษของมันที่แฝงมาด้วย มันจึงได้รับความทุกข์ความลำบากแล้วก็ ตำหนิติเตียน สิ่งที่ หรือบุคคลผู้ใดก็ตามว่ามารีดมาไถหรือมาคดมาโกงหรือมาทำลายเราด้วยวิธีใด เราหาทราบไม่ว่านั่นคือภาพแห่งกรรมของเราที่ทำมาแล้วมันติดตามเรา มันพาให้ระมัดระวังไว้ทุกคน ธรรมพระพุทธเจ้านี่สอนอันใดแล้วไม่มีเพื่อนข้า เพราะพยานนั้นอย่างทราบตลอดตลอดละเอียดขนาดไหนก็ตาม ขึ้นชื่อว่าพยานของพระพุทธเจ้าแล้วพยานคือความอย่างทราบ ไม่มีอะไรปิดบังลี้ลับได้เลยเช่นอย่างที่ว่าเราทำบุญนี่นะ เราคิดจะทำบุญ พอคิดว่าจะทำบุญ ความคิดที่ดีนั้น ประสานกันทันทีทันที แล้วจนกระทั่งถึงเราได้ทำบุญตามเจตนาหรือตามความมุ่งหวังของเรานั่นเรียกว่าประสานอยู่ตลอดเวลาบุญนั้นเราไม่เห็น แต่ท่านเห็น วิริยะที่คิดออกเพื่อบุญเพื่อกุศลก็ประสานเขาแล้วซึ่งความดีทั้งหลายคิดทำชั่วก็ประสานเขาแล้ว ทำชั่วก็ประสานเขาแล้วแต่เราไม่เห็นในที่สัตว์ทั้งหลายจึงนอนใจ เมื่อทำลงไปแล้วคนไม่เห็นว่าเป็นของดีคนไม่เห็น เจ้าของก็เป็นผู้ทำก็รู้อยู่แล้วอันที่ลึกลับหรือลับที่ว่าประสานเข้ามาเจ้าของไม่เห็นธรรมชาตินั้นก็ ไม่เป็นของลี้ลับลบล้างไม่ได้ว่าเจ้าของไม่เห็นจะไม่เป็นบาปเป็นกรรม เป็นตลอดไม่ว่าบุญว่าบาปเป็นตลอดเป็นตลอดท่านจึงสอนให้ระมัดระวังให้มากนะเห็นว่า ขอให้จิตมันเปิดออกพระพุทธเจ้าเปิดออกหมดนะ สิ่งใดที่ปิดบังลี้ลับก็ไม่ใช่อะไรก็เรื่อง ของกิเลสนั่นแหละมันปิดบังเจ้าของทำมาดีชั่วมากน้อยมันก็มองไม่เห็น แต่เวลาเปิดออกแล้วมันก็จ้าไปหมดอะไรดีอะไรชั่วมันจ้าหมดเพราะ มันเปิดแล้วเมื่อจิตเปิดแล้วมันก็เห็นเมื่อเห็นแล้วก็ต้องพูดได้อะไรผิดอะไรถูกก็รู้อยู่เห็นอยู่ นำสิ่งที่รู้ที่เห็นนำมาพูดจะผิดไปไหนจึงไม่ผิด นี่แหละที่ว่าสวากขาโตภควตาธัมโมตรัสไว้ดีแล้วทุกอย่าง ว่าบาปมี ใครปฏิเสธไม่ได้ นี่จอมปราชญ์เป็นผู้ฉลาดแหลมคมเกินโลกเกินสงสารไม่มีใครเสมอ หรือเทียบเคียงได้เลย เป็นผู้ตรัสไว้อย่างนี้ความรู้ก็ไม่มีใครเสมอเหมือนพระพุทธเจ้า นำธรรมะมาสั่งสอนสัตว์โลกก็สั่งสอนแบบเปิดเผยตามหลักธรรมชาติที่มีที่เป็น ไม่มีเสกสรรปัญญาเลย ว่าบาปมีแล้วถึงเห็นแล้วถึงได้บอกนำมาบอกสัตว์โลกว่าบาปมี บุญมีบุญมีอยู่แล้ว ถึงได้นำมาสอนสัตว์โลกทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปเป็นธรรมชาติที่ เหมาะสมกันอย่างยิ่งเหตุกับผลไม่ปีนเกลียวกันนะ พระองค์ก็นำมาสอน นี่ถือว่านรกก็เหมือนกัน นรกก็เป็นชั้นๆแห่งกรรมของสัตว์ ที่จะไปตกนะ กรรมหนักก็ตกนะหลุมที่หนักมากที่ทรมานมากอายุ ยืนนานมากนะผู้ที่เบากว่านั้นก็ถอย ก็ ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา นี่หมายถึงความชั่ว แล้วความดีก็อีกเหมือนกันอย่างน้อยก็ แม้เป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่ไม่รับความทุกข์ความทรมานมากนักหาก ในวาระของกรรมที่จะยังให้เป็นสัตว์ได้อยู่มีเป็นสัตว์ได้อยู่ก็ ไม่ได้รับความทุกข์ความทรมานมากแต่ถึงมาเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ก็เป็นผู้สมบูรณ์พูนผลเฉลียวฉลาดมีฐานะ มีทรัพย์สินเงินทองมีสง่าราศีมีใจเป็นธรรมภายในตัวนะ จากนั้นก็ไปสวรรค์ นี่แหละบุญท่านว่าบุญ เป็นอย่างนี้ไม่เป็นอื่น เป็นอย่างนี้โดยถ่ายเดียวเท่านั้นเป็นไม่มีคำว่าเป็นอื่นลบไม่สูญ ล้างชำระล้างขนาดไหนก็ไม่ออกเป็นธรรมชาติที่ตายตัวเพราะ เป็นหลักธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกชาวพุทธยังไงขอให้เชื่อฟัง ศาสดาของเราเหมือนกับพ่อของเรา เราฟัง เราอย่าฟังแต่ความอยากความทะเยอทะยาน สิ่งเหล่านี้พาโลกให้ฉิบหายมามากต่อมากแล้ว แต่ธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใด <coughs> ที่นำธรรมมาสอนโลกไม่เคยทำโลกให้ฉิบหายล่มจมเลยแม้แต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวและ บาทเดียวคาถาเดียว สอนให้ทำอย่างนั้นทำตามแล้วต้องดีทั้งนั้นดีทั้งนั้น นอกจากผู้ฝ่าฝืนไม่ทำตามอันนั้นเราก็ช่วยไม่ได้ มันเป็นกรรมของสัตว์อีกประเภทหนึ่งเหมือนกันกรรมดื้อด้าน มันก็ทำแล้วก็เพิ่มความดื้อด้านเพิ่มความทุกข์ความทรมานเข้าไปอีก นี่เวลามีชีวิตอยู่นี่แหละเป็นเวลาที่เรา จะทำได้สิ่งไหนเห็นว่าไม่ดีให้รีบแก้ไขดัดแปลงตนเสียตั้งแต่บัดนี้ จะเป็นทางที่แน่วแน่ตรงต่อจุดที่หมาย ถ้า เราลืมเนื้อลืมตัวแล้วก็จะมีแต่ทะเลถลายออกนอกลู่นอกทางเข้าไปก็ไปผิดทางอยู่ก็อยู่ผิดที่ ท่านว่าเสวยก็เสวยผิดกรรมที่ตนต้องการคือความสุข มันกลายเป็นความทุกข์ไปเสียความทรมานไปเสีย สิ่งใดที่ตนมุ่งปรารถนามันไม่สมมักสมหมายไว้เสียจึงไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้นมีขึ้นเพราะเราทำตามความดื้อด้าน ที่กิเลสพาให้ดื้อให้ด้านมันจึงไม่พาเราไปถึงจุดหมายปลายทางหรือถึงสิ่งที่พึงหวังได้ให้พากันจำเอาไว้ นี่เราเกิดในวงพุทธศาสนาได้นับถือพุทธศาสนาด้วย ได้ปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยเช่นอย่างเราทำบุญให้ทานเดินตามแนวทางของพระองค์ศาสดาเรา อันนี้อย่าปล่อยอย่าละนะพยายามทำ <coughs> เรียกว่าเป็นบุญญาลาภของเรา สัตว์โลกนี้มากเฉพาะมนุษย์นี่มีเท่าไหร่ คนจะได้ สมบัติอัน มีค่า ล้นฟ้าล้นแผ่นดินล้นโลกล้นสงสารมาครองหัวใจคือพุทธธรรมสงฆ์นี้ มีไม่กี่รายนะ มีนิดน้อยนิดเดียวถ้าเทียบมนุษย์ในโลกนี้ มนุษย์ที่มีความสำคัญเกี่ยวเนื่องถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งกายมีน้อยนิดเดียว มันย่นเข้ามาอีกในวงชาวพุทธของเราสักแต่ว่าถือเขาว่าถือก็ถือไปตามเฉยๆไม่ปฏิบัติตามอย่างนั้นก็เยอะ เราไม่เป็นอย่างนั้นและอย่าให้เป็นอย่างนั้น ถือตามครูตามศาสดาที่สอนนี่เรียกว่าบุญลาภของเราแล้ว เกิดมาในมนุษย์นี้ไม่ใช่จะเกิดไปชาติหน้าจะเป็นมนุษย์อย่างเดียวพลิกปั๊บเกิดเป็นสัตว์แล้ว อำนาจแห่งกรรมมันพลิกแป๊บเดียวเท่านั้น จะเป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารให้ตกนรกหมกไหม้ไปแล้วถ้าเราทำชั่วเร็วที่สุดคนทำชั่วหนักนี่ตกนรกเร็วที่สุด ท่านจึงกล่าวไว้ใน ธรรมที่ว่า เหตุบันดลบันดาลให้ฝัน เพียงฝันก็ยังเป็นฤทธิ์เป็นเดชแล้ว คนมีบุญมากหนึ่งคนมีบาปมากหนึ่งอธิษฐาน หนึ่งฝันมักจะฝันทางชั่วถ้าคนบาปมากคนบุญมากมักจะฝันทางดี อธิษฐานก็ได้สมมักสมหมาย เราจะย่อมาเป็น 2-3 ข้อนี้ เนี่ยคนมีบุญอธิษฐานอะไรขึ้นมา ตั้งสัจจะอธิษฐานในคำฝันก็เป็นคำฝันที่เป็นสิริมงคลขึ้นมา คนบาปมากแล้วมันมีแต่ความชั่วอยู่ก็ชั่วหลับก็ชั่วตื่นก็ชั่ว ฝันสดก็ชั่วฝันแห้งก็ชั่ว ฝันสดคือเราคิดปรุงอะไรนี่มีแต่เรื่องเบียดเบียน เรื่องทำลายเรื่องฉกเรื่องลักเรื่องปล้นเรื่องสะดมเรื่องทำความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นอย่างนี้เรียกว่าฝันร้าย ในหัวใจของเราที่คิดที่ปรุงจากนั้นก็นำกายวาจาไปประพฤติตามความคิดนั้นอีกก็เสียเพิ่มเข้าไปอีก เมื่อเป็นคนดีคิดเข้ามาคิดขึ้นมาภายในใจก็คิดแต่ทางดีทางดีแล้ว นี่ก็เป็นคน ฝันดีฝันดีเรียกว่าฝันสดเราคิดเราปรุงอยู่สดๆร้อนๆยังไม่หลับนี่เรียกว่าฝันสด เวลาตายเวลาเราหลับไปที่ฝันก็เป็นมงคล นี่เรียกว่าคนดีเป็นอย่างนั้นพากันจำเอา ให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติอย่างไรก็ตามให้ฝืนนะ สิ่งที่ไม่ดีนี่จะต้องได้ฝืนมันตลอดไปถ้าเราต้องการเป็นคนดี มี บุญมีกุศลภายในใจต้องฝืนความไม่ดีเสมอ ความไม่ดีนี่ทำง่ายรื่นไปเลยทีเดียว เพราะมันคล่องตัวมันมาจากการไหนๆเนื่องจากมันครองใจสัตว์โลกมานาน เราจะ ไม่นับเราไม่อยากจะนับว่ากลับว่ากันมันเลยกลับเลยกันไปเลยที่มัน ธรรมชาติอันนี้ครองหัวใจสัตว์โลกมานานขนาดนั้นมันจึงคล่องตัวไม่ต้องมีครูมีอาจารย์มันพอตัวแล้วหาครูหาอาจารย์มาจากที่ไหน นี่ส่วนความดีของเรายังไม่พอตัว ยังล้มลุกคลุกคลานเพราะงั้นจึงต้องได้ตั้ง อาจจะทำความดีก็ต้องได้ตั้งท่าตั้งทางทำความดี แม้นั้นมันไม่ดีให้เดี๋ยวมันล้มเหลวไปตามความชั่วเสียเพราะความชั่วมีอำนาจดึงดูดไปได้ จนกว่าว่าเราทำความดี มีกำลังมากแล้วที่ความดีจะหมุนตัวได้เช่นเดียวกับความชั่วที่เคยหมุนตัวนั่นแหละ มันจะคล่องไปเหมือนกัน ไม่ผิดกันอะไรแหละ ความดีที่เคยชินกับหัวใจแล้ว ย่อมคล่องตัวไปในการบำเพ็ญตัวเพื่อความดีทั้งหลายเช่นเดียวกับความชั่วที่มันเคย อยู่ในหัวใจของสัตว์จนคล่องตัวแล้วมันก็คล่องตัวมันเองคิดเรื่องอะไรไม่ตั้งเจตนาที่จะคิด มันก็เป็น ความคิดที่เป็นฝ่ายชั่วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากิริยาที่พูดออกก็เป็นอย่างนั้นการกระทำก็เป็นอย่างเดียวกัน มันลื่นไปเลยอันนี้ ถ้าเราทำความดีมากเข้ามากเข้าก็เป็นอย่างนั้นเห็นชัดในเจ้าของเลย ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใดความคิดในแง่ในมุมใด ความคิดในทางชั่วที่เคยคิดมาเลยก่อนมันจะไม่มีเลยในหัวใจจะมีแต่ทางอรรถทางธรรมทางดี